ทำแบบนั้นทำไม
ไม่อยากหลบหลบซ่อนๆอีกแล้ว
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอนึกว่าคุยเข้าใจแล้ว ถ้าคุณรู้ว่าเราสองคน มันไม่ส่งผลดีต่อคุณเลย มันดูไม่มืออาชีพ และเขาอาจจะคิดว่าที่ผมถูกใจงานของคุณ ให้คุณมาถ่ายงานให้ มันเป็นเพราะเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่เพราะฝีมือ แล้วเขาก็อาจจะคิดไปอย่างอื่นได้เต็มไปหมด
เขาไหนอะที่คิด ถ้าหมายถึงคนที่ Beyond Perfect อะ เขาเห็นผลงานของผม เขามั่นใจในตัวผม เขาไม่สงสัยหรอกว่าทำไมผมถึงได้งานนั้นงานนี้ เพราะผมเป็นช่างภาพฝีมือดี และผมมั่นใจว่าทุกงานที่คนเลือกผมไปทำอะ เพราะผมเก่ง และผมดีพอ แล้วผมเองก็เชื่อว่าคุณ มีความเป็นมืออาชีพมากพอ ที่ไม่ได้เลือกผมมาทำงานเพราะเรามีอะไรกันหรือเพราะเราคบกันอยู่
กลับแต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคนเดิม